นั่นน่ลงได้ด้วยเดี๋ยวกันแล้วทำไมพี่น้ำลงมาท่านี้อะ
เอา moonwalk ไง
moonwalk
เดินแบบไมเคิลแจ็คสัน
เขา walk อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ขึ้นบันไดลงไม่มีที่ก้าวเดี๋ยวก็หัวหกก้นขวิดไปหมดหรอกแม่
เอาเหรอเหรอเหรออ่ะเบรกนี้มีอะไรให้ดูบ้างคะพี่น้ำ
เบรกนี้ครับผู้ชมครับ มอเตอร์ไซค์ครับเขาเรียกว่าจักรยานยนต์แต่เที่ยวนี้ไม่แบนตามโค้ง
น่ะ
ขี่ในทางลูกรัง
ค่ะ
ในป่ายูคาลิป
อืม
ในป่าครับแข่งขันกันที่คลองรังปราจีนบุรี
จ้ะ
ในรายการมอเตอร์ไซค์แรลลี่หรือ Enduro ครับ Pre Rally ตามชมครับ20 คัน
ไป
เรามาชมเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์วิบากกันบ้างครับ รายการนี้นะครับชื่อเต็มๆว่า Pre Moto Rally หรือ Enduro ครับรถจักรยานยนต์มีทั้งสิ้น 18 คันด้วยกันครับ โดยแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มแรกเรียกว่า M1 ครับเป็น Enduro Open ตั้งแต่ 110 cc จนถึง 1000 cc เลย ในกลุ่มที่ 2 นี่ M2 ครับ 250 cc Production M3 เป็น Super Cub Open หรือว่ารถกระเทย มา M4 ก็ Super Cub ครับแต่เป็นมือใหม่ล่าสุด นี่คือรายชื่อกับหมายเลขของรถแข่งครับ แล้วก็เวลาอยู่ด้านขวาสุดคือเวลาตำแหน่งสตาร์ทในตอนเช้า มาถึง S1 ครับ S แรกครับ ความยาวนี่เรียกว่า 15 กิโลกว่าครับ ไปดูครับนี่คือภาพเส้นทางครับแม่ติดกล้องบนหมวกของรถ จักริดชาวทะเลครับแม่ใช้ KTM 450 cc EXCF ครับมารุ่น M1 นี่คือสภาพเส้นทางครับ มีออกมาหลากหลายรูปแบบทีเดียว เส้นทางนั้นอยู่ในรอบๆคลองรังครับแถวปราจีนบุรี เป็นทั้งป่ายูคานะครับ สวนมะม่วง ครบเลยครับ เป็นเส้นทางที่กับรถยนต์ครับ ตอนนี้เราเอานำเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานยนต์เอนดูโรวิบากครับขี่คนเดียว ไม่มี navigator ครับ มีกล่องแผนที่อยู่ด้านใน เราเอาภาพมาให้ชมกันครับ ใน S ที่ 1 ครับ ปรากฏว่ารถหมายเลข 101 ครับจักริดชาวทะเลครับ อยู่สัตหีบ ใช้เวลาดีสุดนะครับ 15 กิโลเศษครับ ใช้เวลาไป 11 นาทีกับ 13 วิ โอ้โห ความเร็วนี่ต้องบอกว่า ประมาณ 70-80 กิโลเมตรครับ เราให้ดูหลากหลายครับ มาในช่วงที่ 2 ครับตรงนี้เข้ามาในป่าลึกครับริมคลองแล้วก็ริมท้องนาครับ ความยาวตรงนี้ประมาณ 6 กิโลครับ เวลาดีสุดยังเป็นของจักริดชาวทะเลครับในรุ่น M1 5 นาทีกับ 53 วิครับ เห็นไหมครับสภาพเส้นทางครับ แล้วก็มาอีกมุมนะครับนี่คือ Super Cub ครับ รถ Super Cub เล็กๆมาใส่โช้คอัพยาวๆใส่ยางวิบากเป็นตุ่ม แล้วก็มีหมวกมีอาร์มมีรองเท้าทุกอย่างครบครับมีการตรวจ สภาพนักแข่งด้วยนะครับว่าชุดแข่งพร้อมไหม แล้วก็เรื่องรถมาดูว่าลงถูกรุ่นไหม เอนดูโรแบบนี้ต้องบอกว่าใช้ทางเดียวรถยนต์ฉะนั้นความวิบากสุดๆยังหาน้อย เอนดูโรจริงๆต้องวิ่งไปบนเขาลงป่าลงน้ำนี่เอาเส้นทางรถยนต์รายการนี้อยู่ในพีลารีซึ่งก็จัดรวมกันนี่คือสนามที่3ครับ มีลูกลังยาวๆมีโคลนมีฝุ่นให้ดูครับแล้วก็เบรกเลี้ยวเห็นไหมครับนี่คือรถ Super Cub นะครับ ทำออกมาเหมือนรถสูตรวิบากเลย เครื่องยนต์ประมาณ150 ซีซีครับ ก็มีทั้ง คาวาซากิ KLX นะครับแล้วก็125 ซีซี Honda 9 Honda Wave นี่มุมบนครับเราให้เห็นนะครับว่ากล้องเราบางทีเราจับอยู่ด้านบนเราไปเก็บภาพมาครับเป็นไฮไลท์ของจักรยานยนต์ประเภทเอนดูโร ดูความเร็วครับ มายิงยาวครับเอวไหลไปเต็มที่ หลายคนก็เคยแข่งรถวิบากมาหลายคนก็มามือใหม่โดยเฉพาะในรุ่น M4 ต้องบอกว่า Super Cub มือใหม่ครับนี่ครับรถวิบากครับ250 ซีซีครับสีเขียวคาวา รายการนี้ครับ Honda ลง7คันคาวาลง3 Suzuki ไป6 KTM 1แล้วก็ GPX Deper 150 ซี 1คัน เห็นไหมครับมีเชือกกันอีกมุมครับนี่คือในป่ายูคาลิปครับแล้วก็อยู่ในป่าสักเชื่อมกัน บริเวณนี้แถวแถวนิคมอุตสาหกรรม304คุณวิรัชโชติเทวันครับเป็นในหัวผู้จัด นี่ครับมีกว้างๆแคบๆนี่ครับสไลด์มายกขารอแม่เกือบไปแล้วก็ลงน้ำอันนี้หนีครับหนีน้ำครับ จากซ้ายไปขวา วิ่งซ้ำกันทั้งวันนะครับทั้งหมด 6S ครับ15 กิโลกับ5 กิโลเศษๆวิ่งซ้ำไปซ้ำมานะครับวิ่งซ้ำไปซ้ำมาจะได้มีการแก้ตัว นี่ครับมายกล้อเลยครับแล้วก็เบรกหักซ้ายเล็งไปครับแม่ผ่านกอ ขยะตรงนี้เขาเรียกว่ามุม ป่าสักครับอีกมุมครับจับมาบริเวณกลุ่มไม้เห็นอีกมุมครับนี่คือเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์วิบาก หรือว่า Pro Moto Rally หรือเรียกอีกคำหนึ่งว่า Enduro โอ้โหเกือบ Enduro อันนี้เลี้ยวเกือบครับ เลี้ยวยังไม่ทันถึงที่ครับเกือบชนตอไม้ มาเห็นน้ำแล้ววิ่งมาแล้วเมื่อเช้าเที่ยวหนึ่งตอนบ่ายไม่เอาแล้ว เข้าทางเรียบดีกว่า ไม่อยากเปิดไม่อยากเปิด ทั้งหมดนั้น 6 ช่วงทดสอบพิเศษครับใช้เวลาวิ่งไป ผู้ทำเวลาดีสุดนะครับ49 นาทีกับ 2 วิผลการแข่งขันครับในรุ่น M1 ครับ Enduro Open จากกิจชาวทะเลครับ KTM อันดับ 2 ชูพงษ์ชัยวันครับอันดับ 3 พงศักดิ์เจริญคัง นี่คือรุ่น M1 ครับจักรยานยนต์ Enduro Open ถ่ายรูปรวมกันครับ KTM Honda และ Kawasaki ในรุ่น M2 ครับรถจักรยานยนต์ Enduro 254 Production พันเนศศิริบาสอนครับอันดับ 1 อันดับ 2 กฤษดาสุภสารสาธร อันดับ 3 ธนพัฒระพัฒนศักดิ์ครับ Honda Kawa และ Honda นี่คือรุ่น M2 ครับ Production มาที่ M3 ครับ Super Cub Open ครับสิทธิโชคไทยสุริวงศ์ครับซูซูกิอันดับ 2 เอกชัยปานเพียรครับจากนกแอร์อันดับ 3 วิรชาติคำผลครับซูซูกิ อันดับ 2เนี่ยเอกชัยปานเพียรนี่ทำงานอยู่สายการบินนกแอร์ครับ1 2 3 ครับ Super Cub Open มาที่รุ่น Super Cub มือใหม่ครับสิทธิโชคไทยสุริวงศ์ครับเบิ้ลควบเลยครับ ประเวศจรัสพันธ์ ระวิพาททองคำพร้อมครับซูซูกิแล้วก็ GPX Dipper
กลับมาแล้วโหมาอยู่ในรถเลยเบรกนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างคะพี่น้ำ
จบจากมอเตอร์ไซค์ Enduro หรือว่ามอเตอร์ไซค์แรลลี่ของพีแรลลี่ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชมครับโคโรล่าอัลติสคันนี้กว้างใหญ่มากผมนั่งสบายๆเลย
นั่งสบายเลย
เบรกต่อไปครับเป็นเรื่องราวของเครื่องยนต์เล็กๆแล้วก็แต่ว่ามีสี่ล้อ
ฮะ เครื่องยนต์เล็กมีสีแล้วมันคืออะไรอะ
มันคืออะไรใช่ไหมผู้ชม
ใช่อยากรู้
ผมจะบอกหลังจากโฆษณา
อ๋อ
เบรกต่อไปเรื่องราวของสี่ล้อเปิดเครื่องยนต์เล็กๆไป
โอเค ไปดีกว่า